มาพบกันอีกแล้วเนาะ กระตุกมากเลยตอนนี้ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ หน้าแบบ เดี๋ยวนะ ถอดชุดเกราะออกให้ดู หน้าตาสวยมากเลยนะ ดูด้านหลังนะ ด้านหลังนี้ก็แบบสวยมาก ไปถูกแล้ว เดินเดิน เดินเดิน มีด้านหลัง ว้าว มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ด้านหลังเนาะ โอเค อันนี้คือบ้านเรานะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืม คือแบบ เดี๋ยวนะ คือตอนนี้เพชรเยอะมากเลย กับทองเนาะ ได้แอปเปิลทองมาแล้ว ก็อยากจะหาน้ำเนาะ เนาะ อยากจะหาน้ำแล้วก็ หาเป็น น้ำเราก็ เคยมีแล้วอะเคยเจอแล้ว เราก็มีอยู่เนาะ แต่คือเรายังไม่ได้ทำถัง ก็คือเราตอนนี้เราอยากเจอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะที่ทำเป็นอันนั้นอะไปประตูนรกได้อะ ลาวานั่นแหละค่ะ ก็เราอยากเอามา enchant อะ enchant ชุด โอ้โหลดลงเร็วมาก ไม่เอาดีกว่า เอาถ่านดีกว่านะคะ อันนี้เป็นฐานที่เราทำจากไม้เองนะ <gasps> ไม่ได้ไม่ได้ เอ๊ะ กระตุกมากเลยนะ หิวไหม งามงามงามไม่ได้หิวเนาะ เดี๋ยวขอไปปลูก ต้นไม้หน่อย เอ๊ะ เราเคยปลูกต้นไม้ไว้ตรงไหน ดูนะคะ กลับลงบ้านดีกว่าแฮะ ออกมาข้างนอกแล้วมัน รู้สึก ไม่ปลอดภัย อันนี้เราเพิ่งไปโหลดโปรแกรมนะคะ เอ้ย เดี๋ยวเนาะ เราเพิ่งไปโหลดโปรแกรมมา รอค่ะ เนี่ยเราไปโหลดโปรแกรมมาเนาะ เดี๋ยวให้ดูโปรแกรม อันนี้เป็นโปรแกรมที่ หลายๆคนอาจจะชอบนะ นี่ โปรแกรม อะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนี้นะคะ อันนี้เลย มันเป็นโปรแกรม แบบ อันเนี้ย นี่เป็นโปรแกรมแบบนี้เนาะ วิ่งค่ะ วิ่ง วิ่ง นี่สวยไหม ดูตัวต่อไปเนาะ เป็นแบบนี้เราไม่ชอบนะ แต่นี่น่ารักมากเลยนะคะ มากๆเลยค่ะ นี่นะ น่ารักมากเลย ไหนหมุนดิ น่ารัก เวียนนี้น่ารักเหมือนกัน หยุดวิ่งได้แล้ว อันนี้น่ารัก เอาหัวใจไปเลยค่ะ เออ มันเกิดอะไรขึ้นคะ อ๋อ ก็จะมาบอกประมาณเท่านี้แหละ เนอะ อันนี้เราก็โหลดได้นะคะ เป็นMinecraft PE เนอะ ก็ขอลาไปก่อนเลยกันเนาะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ ไม่นิดหรอกค่ะ มันเยอะมากเลย ก็ เนาะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ